สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวขุนช้างขุนแผนคือเก่านะครับ ทางช่องขุนช้างขุนแผนแชนแนลนะครับ
ครับผม
ครับ สำหรับวันหยุดมื้อนี้นะครับ
เฮ็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้
เต้ยโศกครับพี่น้อง ครับ
มีหยัง เต้ยโศก มันสิเศร้าปานนั้น
โศกทั้งโศกทั้งเศร้าครับมื้อนี้ครับ สามโศกครับพี่น้อง
สามโศก
โอ้ย สามโศกนะครับ มีแต่โศกใหญ่ๆ 10 ล้อแล่นสวนกันก็ได้ครับ ตาย ตาย
โศกที่เว้าอยู่นี่ก็คือ
คันแทนาขาด
คันแทนาขาด
นะครับ โอ้ ตาย ก็มันใหญ่แฮงนะครับ ก็เลยสิ
เอาเฟือง
ดินคงจะบ่พอ
เฮามาเอาเฟืองไปอุดก่อน
ก็เลยจะว่ามาเอาเฟืองไปฮองพื้น แล้วจั่งเอาดินทับนะครับ พอให้น้ำมันไหล พอได้กันน้ำไว้ พอให้ได้เกี่ยวข้าวก่อนนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาจั่งจะหาดินมาใส่นะครับ ครับ เพราะว่าถ้าตอนนี้ดินมันหายากนะครับ เพราะว่ากับดินส่วนหนึ่งมันก็ไปกับน้ำเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เฮาจะขนเฟืองไปก่อน แล้ว แม่น เดี๋ยวจั่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งตอนที่เฮาเฮ็ด
แม่น
ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ ไปเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตขนเฟืองกันนะครับ
เต้ยโศก เต้ยโศกให้แน่ครับ
<laughs> โอเคครับ ลุยครับ เอาหลายบ่นี่ เอาจักก้อน
ประมาณ 30 ครับ
30 ก้อน
คือเอาว่าเฟือง 30 ก้อนมันหนาส่ำใดครับ ใหญ่ส่ำใด
30 ก้อนนี่อาจจะบ่พอด้วยซ้ำ
แม่นครับ แค่เรียงชั้นเดียวนะครับ ชั้นถึงสองชั้นแค่นั้นครับ แบบพอได้ให้มันดาน้ำไว้ซื่อๆ ครับ
อ๋อ โอเค ไปเบิ่ง ไปเบิ่งคันแรกที่ขาด
เบิ่งโศกแรกครับ
ตามมาครับพี่น้อง
เบิ่งสังเกตบรรยากาศนะครับ ลมพัดว่อยๆ นะครับผม แม่นลมแรงบ่จ๊ะครับผม ฝนสิหนีแล้วบ่จ๊ะ
บ่นะ บรรยากาศครับ ทางพุ้นข้าวเพิ่นเบิกหน้ามันใหม่นะครับ ข้าวเหลืองเลยครับ เดี๋ยวจะต้องเอาปุ๋ยมาใส่
โอ้ เดี๋ยวมาเดี๋ยว อุ้มบักแตง อุ้มบักแตงมาถ่ายรูปแน่ มาบักแตงนั่นก็เสียหน้าครับ
โอ้ย ลืมมา เพิ่นบ่มาหลายจนว่าอัน
หน้าเพิ่นบ่มาอย่างเดียว บ่บักแตง
หน่วยใหญ่
จนเหลืองจนแก่เบิดล่ะ
เออ จนมันเหลืองมันแก่เบิดล่ะครับ
อยู่เฮือนตะกี้
เอาไปลาบก็ได้บอกเพิ่นนะ
ปลูกไว้หม่องใดแม่
นั่นเด้
โอ้ ข้างพุ้นบ่ครับ
น้อยๆ นั่นล่ะ
หน่วยใหญ่ๆ โศกแรก โศกแรกว่าเท่าใดนะครับผม ก็จะอยู่เรียบร้อยนะครับ โศกแรก
โศกแรกมันบ่ใหญ่เนาะ
บ่ใหญ่ครับ โศกที่สองเนี่ยไปพี่น้องเห็นว่าเป็นทางไปเลยนะครับผม โศกที่สองแล้วก็โศกที่สาม สู้สีแดงๆ นะครับ ท่าน สว นะ เพิ่นอยู่พุ้น เดี๋ยวเขาจะลงไปเอาเฟืองนะครับ
แตง บักแตง
โอ้ย นั่นแหละ อยู่หน้า โอ้ย บักแตงนำคันแทนาหลายๆ จนเหลืองสุกเบิดแล้ว
เบิ่งวิธีเฮ็ดเพิ่น ไอ้โศกแรกนี่
จังได๋แน่ครับ ย่ำบ่ ย่ำให้มันแน่นบ่
ย่ำ มันบ่ไปแล้ว ทีแรกน้ำบ่มีแล้ว มันเต็มเลยจ้ะ
อันนี้คือมันตันน้ำได้แล้วเนาะครับ
บัดนี้เฮาไปเอาขี้ดินใส่กระสอบ เฮามาเปอะ มาแก้มลิงมัน เปอะแก้มลิง แก้มลิง ตั้งให้มันเปอะ มันขี้ดินโพนน้ำมันบ่ มันสิสำคัญนั่นลิง
ครับ ทีมงานเข้มแข็ง
แบ่งกันทำหน้าที่ทางใต้
สุดยอดครับ
จ้า หนึ่ง
จ้า อย่าฟ้าว เดี๋ยวเอาขึ้นนี่เลย จังลากเอาเนาะ
บ่ละ เอาเกียร์เดียวแล้วจ้า
บ่ธรรมดาเลยครับ บ่ธรรมดาครับ มีแต่ผู้มียศมีศักดิ์นะครับ มีแต่จ่ากับหมวดกับหมู่ มีแต่จ่ากับจ่าครับ
มีแต่จ่า
มีแต่จ่านะครับ เขาได้ บ่ฮู้ว่าได้ทหารหรือตำรวจครับมาซอยมื้อนี้ครับผม นะครับ เห็นเพิ่นกันจ่า จ่า จ่านะครับ
เสี่ยวกัน เสี่ยวกัน
เดี๋ยวเปล่า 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 หนึ่ง สอง บ่ต้องพลิกจ้า เอาลงเกียร์เดียวเลย เอ้ย จังซั่นแล้ว
เนี่ยครับ วิธีอัดโศก ข้างหลังเพิ่นจะตอกเสาไม้ลงก่อน
นั่นเห็นบ่
พ่อบ่ลูกขุดต่อ
เอาดึงขึ้นก่อน ขุด
เพิ่นจะตอกเสาไม้ลงก่อนครับ ตอกเสาไม้แล้วบัดนี้ก็จั่ง
มีสองกระจกพุ้น
เอาไอ้ไม้ไผ่ที่เฮาสานเป็นฝาเนาะครับ มาใส่
บอกเพิ่นนะ แต่ก่อนน้ำบ่มี มันตันน้ำ น้ำมาเต็มเขาแล้ว
เป็นเฟือง
เป็นเฟือง เฟืองแล้วก็จั่งเอาดินกลบอีกทีหนึ่งบ่
แล้วจั่งจะเอาดินฮายสอบ
แต่ก่อนน้ำแห้งมันน้ำคลองไหลมาเต็ม
ตัวนี้คือเฮากั้นเบื้องต้นไว้บ่ให้
บ่วิทย์เอาไหมบ่
ให้น้ำมันพออยู่สักจักหน่อยซะก่อนครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้อยู่ 100 เปอร์เซ็นต์
เป็นหยังคือต้องใส่เฟือง
เพื่อ
เพราะว่ามัน
แน่น
มันจั่งสิอยู่แน่นดี
มันแจบดีกว่าแม่นบ่ครับ
มันบ่มีดินแล้ว ปกติเขาเจ้าก็ใส่ดินเฮ็ดเป็น
มันสูง เห็น อ๋อ น้ำบ่ไปแล้วมันบ่ขาด
แต่เฮาประหยัดดิน ดิน
บัดนี้มันหนัก ตัวนี้เฮาคือเอากระสอบ ไปฮายดินจัก 10 กระสอบมาโปะหน้าตลิ่งหม่องนี่มัน
ครับ
มันสิบ่เซาะได้เลยนะ
คันใส่แต่ดินคือดินเฮาสิบ่พอว่าซั่นซะ
พุ้นเด้ ไอ้พุ้นเด้ คันไถนาพุ้น คันไถนาตัวนี้ขุดได้เบิด แต่น้ำบ่ไปตัวนั้น
ครับ
อยู่เนาะ
เดี๋ยวผมลองย่างเบิ่งเลยเด้อ
ย่างติล่ะ เออ
โอ้
ย แน่นเบิดเลยเว้ย
วางใส่น้ำ
มั่นคงตัวนี้ มั่นคง มั่นคงดีครับ
แน่นดีตัวนี้ อ๋อ คันใส่แต่ดินย่านมันบ่อยู่อีก
เจ้าต้องขุดไปสองกระจกเนี่ย เจ๊กูได้ยกหลายรอบหลาย
คือเหลือง เพิ่นเปิดหน้าดินใหม่ เอาดินลงมาใส่ทางนี้ มันก็เลยบ่มีหน้าดิน มันเหลือง เดี๋ยวต้องเอาฝุ่นมาใส่
เออ แต่กินเป็นคันไถนาลงไปหนองน่ะ
เอามา หนึ่ง สอง เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ยับไปเลย โอ้ย ฝั่งนี้บ่ต้องใส่ไอ้กระสอบทรายหลายฝั่ง
ครับ
ได้หน้าแก้วพอ
บ่ได้ใส่ยาก
เดี๋ยวมันสิใส่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ใส่พุ้นละ
เพราะฝั่งนี้คันน้ำไม้หลายมันสิถังเลย ก็ต้องมาอัดดินทราย
น้ำหมดเลย
โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับ ไปเบิ่งไอ้
หม่องที่สอง
หม่องที่สองครับ ไอ้เพิ่น หม่องนั่นล่ะ ฝังเสาครับ
โอเคครับ
บอกเขาว่านี่ห้วย นี่ลำห้วยครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวแล้วนั่นก็สิลงไว้พุ้นแล้วบัดนี้
ครับผม
ฝั่งนี้โอเคแล้ว
บรรยากาศดีครับ ไป เราจะลงไปหม่องต่อไปนะครับ อีแดงซิ่งครับ สุดยอด ลมพัดวอยๆ นะครับ
ไปครับ
ถ้าบ่ได้เอิ้นพี่น้องมาซ่อย
แล้วครับ แล้วพร้อม
แล้วพร้อม ใหญ่หลาย สู้ตายครับมื้อนี้ ต้องแล้วครับมื้อนี้ เพราะว่ายังมีอีกท่งหนึ่ง บ่าว นาของบ่าวขุนแผนเนาะครับ ขาดคือกัน ขาดคือกัน
ได้โศกหนึ่ง
ได้โศกหนึ่งอันนั้น
โศกน้อยๆ พอได้นั่งซึมครับ บ่พอได้ไห้ดอก อันนี้ได้นั่งไห้ครับตัวนี้ โศกหลายจนได้นั่งไห้ตัวนี้
ใหญ่โพด
นะครับ โศกที่ 2 ครับ
อันนี้ยาว
มันเป็นทางน้ำ ตัวนี้ประมาณ 10 เมตรน่าจะได้ครับ
ได้ ได้ ได้
เป็นทางน้ำนะครับ เอาลงอยู่บ่
เอาลง เอาลง
เดี๋ยวไปลงขึ้นก่อน เดี๋ยวจังมา
บ่ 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 เอาลง เอาลงนี่ก่อนเลย
โอเค
เพราะว่าเพิ่นเพิ่งใส่แค่ชั้นแรกไป ชั้นที่ 2 บ่ทันได้ใส่
พู้นครับ โศก ตัวนั้นดับเบิลโศกครับ
หกก้อน มาอีกสักที เจ็ด แปด เก้า 10 ไปครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปนี่ก่อน เดี๋ยวเข้าไปนะ เดี๋ยวไปลงโตโศกใหญ่นะครับ
โศกตัวที่ 3 นี่มันอยู่ติดห้วย ใหญ่แฮง ใหญ่แล้วก็ทั้งกว้างทั้งเลิก
เลิกน่าจะประมาณ 4 เมตรได้พี่น้อง
ได้ ได้ เพราะว่าลงไปยืนข้างล่างน่ะ คือยกมือนี่ท่วมหัวเลย
ติดห้วยนะครับ ติดห้วยครับ
ถอยหลังได้ปะ
ได้ ได้ นะครับ นะครับ ติดห้วยนะครับ โศกขาดลงห้วย ถอยมา ถอยมา ขวา ขวาไว้ ขวาไว้ มาจอดนั่นก็ได้ จอดก็ได้ จอดรถ
ฮะ
จอดเลย แนมบ่เห็นนะครับ มันบัง
แนมบ่เห็น
อันที่ถอยลงเนาะ ลงห้วยนี่ห้วยเรียบร้อยนะครับพี่น้อง
เอาไปเบิ่งดูมันเลิกกันเลย
ไปเบิ่งนำกันครับ ดับเบิลโศกครับตัวนี้
ตัวนี้ขนลงก็ได้เนาะแม่เนาะ ใหญ่บ่ใหญ่ก็นี่แหละครับ
อันนี้โศกเสา
ทั้งโศกทั้งเสาเลยเหรอครับนี่ สุดยอด 4 เมตรได้ ความลึก
ลมเลย
มันลม อย่าลงไป อย่าลงไป ครับพี่น้อง
คนลมบ่เป็นหยัง แต่ว่าโทรศัพท์
โอ้ นะครับ เดี๋ยวสิได้
ทางเขาอีกเลย
วางไว้เด้อครับพี่น้อง มันสิได้ไปเฮ็ดซอยเพิ่นนะครับผม
ลงจับมันซอยกัน
เอาไปบ่ แล้วมาลอกห้วยแล้วบ่ใส่ท่อให้ มันไม่เป็นทางน้ำอยู่แล้วนะ
มันก็ขาดตัวเนาะ
ครับ ปกติมันจะเป็นทางน้ำไหลมานะครับ วันนี้เพิ่นมาลอกห้วยนะครับ ลอกห้วยขึ้นมานะครับ ลอกห้วยแล้วมันตันทางน้ำครับบัดนี้ ก็เลยเฮ็ดให้บ่มีหม่องระบายน้ำนะครับ พอน้ำมันมาคักๆแล้ว คันกั้นน้ำเฮามันรับบ่ไหวนะครับ
เปลี่ยนแผน
ไปไป
ไป เดี๋ยวไปลุยซอยกันครับ
รถสิหยัง นี่ เบิ่ง รถเขาก็บ่ลงให้
ฮะ นี่นาบ่ แมคโครอย่างเดียว
ไปพี่น้องไป ไปเฮ็ดนำกันครับ ไปซอยกัน ลมเนาะ
แมคโครปีหน้า ปีนี้ทุนบ่ถึงบ่ เพราะว่าขายบ่ถึง ขายเป็นแสนบ่ถึงนะ เฮ็ดนาใกล้ห้วยเลย
ใหญ่อีหลี ไม่อันนี้เนาะ บ่พอได้ดอก ย้ำไม่อยู่บ่ ย้ำไม่บ่
พอดีว่าซั่น
ไม่โอเค
เป็นหยัง
เอาไม่
หันสองเลยบ่
เออ หันมาเลย
สองคนเป็นจ้า จ้ากับมือ
ขอดตัวในกินเด้
ขอดมา มันได้มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เอา เอามาแล้ว สอง กล้องมันเดือด มันสิฮ้อนวะ
ลงจังได๋นี่
ใส่ขี้เก่านี่แล้ว ก็ใส่สองก้อนส่ำเก่านี่
แต่ว่าถ้าถอยหลังนี่เบิดเครื่องหลาย
อัดไว้หลายอยู่เด้
ถอดเลย เอาไม้มาอีกแล้ว
โอ้ย
มันล้มก็ยังว่า
ล้มแน่เลย โทรศัพท์ระวังเด้อ
นี่โทรศัพท์ขึ้น
ตั้งอยู่ ถอน ถอน
หืม
เปลี่ยนใหม่บ่
เปลี่ยนใหม่ ไปเฮ็ดไสบัด
เฮ็ดไสบัด
ไปเฮ็ดเทิงบ่
เอามันไว้ก่อน เอามันไว้ทางหลังก่อน ยกไม้มาสู่กันเนาะ เออ ไม้เฮาอยู่ตัว
อ้วน บ่ต้อง บ่ต้อง
กระจกเด้ เขาบ่ได้เอากระจกมานำบ่
ก่อน ก่อนแล้ว เอาดู เอา เอาไว้ เดี๋ยว ให้มันดันข้างหลังไว้
เดี๋ยวเด้
ไปโลดอ้วน ไปโลด
ไม้เฮาหลายอยู่ดอก ปล่อยไว้หั่นล่ะ ใหญ่โพดเนาะ
เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนห้องเลย
เอาละ น่ะ มันอยู่หั่น ดันหลังไว้ให้ดีตัวเนาะ ตัวใดคือช่วยกัน
ลงมา
แม่นบ่ เอาถอดหลังนี่บ่ได้บ่ ฮะ แม่น ก็ขึ้นแหน่
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเลิก ระวัง ระวัง
น้ำออกห้วยแบบโค้งสีปูนมูนสีข้ามเลย
เนี่ย แม่น้ำสองสี มาเบิ่งเอาโลดนี่ บ่ต้องไปเบิ่งไกล
โอ้ เห็นหม่องย่านน้ำก่อน
ฮะ
ไม่ทราบ
แม่นบ่
แม่นๆ ด้วย โอ้ย
น้องข่อยว่านำเจ้าต้องได้ขุดออกแน่น่ะ ฮะ ต้องได้ขุดดินออกแน่ข่อยว่า ซั่นเฟียง ซั่นเฟียงมันเลี้ยงบ่เสมอ
เดี๋ยวเราค่อยตีให้มันลง
กระจกอยู่ทางเทิงบ่
มันแตกก่อน
กระจกอยู่เทิง
ได้เอากระจกลงมาจากอันนี้บ่
เออ เดี๋ยวไปเอาก่อน
มันลงอยู่เลยนี่ เออ มันลงอีกหลาย เขาตีมันลงก่อน
เอาปลายลงไปก่อน
เนาะ
หืม
ครับ หลังจากตอกหลักแล้วนะครับ ตอกหลักแล้วเอาลง เอาแผ่นสานลงไปกั้นก่อนนะครับ
เอาน้ำลงไปบ่
เครื่องดื่มเด้
ล้างแก้ว
หลังจากเอาแผ่นสานลงกั้นแล้วก็จั่งสิเอาเฟืองลงครับ โอ้ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
เอาหลักใส่กับข้ามที่อีกอันหนึ่งว่าหั่น
เดี๋ยว
เอาหลัก
เดี๋ยว
หาหลักมาเนี่ย
เดี๋ยว เอาหลักตอกแล้วดึงมาอีก มันซาออกไปเขาได้เสียวหม่องนั้น
เดี๋ยวตอก
เอาหลักตอกอีกสองหลักละดึงมาอีก
เออ เอาเฟืองดันหน้าก่อน
ขอให้เขาเป็นวิศวกรจักบาทได้ไหม เป็นกรรมกรแล้วเมื่อยอะ
เป็นไง บ่าวแผน เป็นไง
เมื่อยครับ ฮ้อนครับ
เมื่อยเอแหละ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำตกครับ
<laughs>
สิพาไปเบิ่งน้ำตก
ไป ไป ไปเบิ่งดูน้ำตกมันเป็นจั่งใด
สุดยอดเลยครับ น้ำตกแบบงามครับ ธรรมชาติรังสรรค์สิ่งที่สวยงามให้มนุษย์เสมอครับผม ครับพี่น้อง เป็นไงครับ น้ำตกแห่งใหม่ครับ มาเด้อ พากันมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตก น้ำใสนะครับ น้ำใสสะอาดนะครับ เย็นชื่นใจ ป่าเขาครับพี่น้อง คันแทนาขาดนะครับ ขนาดคันแทนาขาดก็ยังงามพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ธรรมชาติรังสรรค์ครับ
หญ้าอยู่คันแท
บ่ อันนี้ผู้ใดเขาอันต้นไม้ เอากระติกตั้งไว้นี่
เอาบ่ เครื่องดื่ม
มาตั้งหม่องนี้ ติ๊กไป
เขาเจ้าเผาอยู่โน่นเนี่ย โน่นของสามแยกแล่น มีจอย
เนาะ หลังจากที่เฮาลุยกันมาเบิดมื้อนะครับผม
บ่แล้ว
เอาจนอิดนะครับ
เอาริมทางพุ้น
บ่อยู่ เอาบ่อยู่ครับ น้ำมันมาหลาย มันใหญ่โพดนะครับ สงสัยคงต้องพึ่งทางราชการนะครับ ในส่วนนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะมาเฮ็ด พอได้กันน้ำใส่เขาไว้จักหน่อยหนึ่งซะก่อนทางหน้านะครับ
น้ำยังไหลอยู่เนาะ
เดี๋ยววางแผนนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปวางแผนกันใหม่ คงจะได้มาเฮ็ดใหม่มื้ออื่นนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ โอ้ พี่น้อง บ่อยู่นะครับ ให้กระสอบทรายฮองพื้นนะครับ เอาเฟืองตอกไม้ตอกหลักนะครับผม แล้วก็เอาเฟืองย่ำลง แล้วก็กระสอบทรายเรียงข้างหน้าอีก
บ่อยู่
บ่อยู่ครับ น้ำมันเลิกแฮงครับ แล้วก็มันใหญ่ มันใหญ่
ในส่วนของที่อยู่ทางในนาเฮาเนาะ อันนี้เฮาก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง แต่ว่าเลยจากนาเฮาออกมาแล้วนี่ เฮาก็ต้องพึ่งหน่วยงานของรัฐ ให้เขามาดูแลเนาะครับ ให้เพิ่นมาดูแล เนื่องจากว่าเลยออกมานี่เนาะครับ มันจะเป็นที่ของสาธารณะเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นลำห้วยครับ ลำห้วย แล้วก็คันคูห้วยนี่ก็คือเพิ่นได้ปรับปรุงมาจักปีแล้วฮะ
ประมาณ 6-7 ปี
ประมาณ 6-7 ปีแล้ว เมื่อมันพังเฮาก็ต้องร้องหน่วยงานรัฐให้เพิ่นมา ขอความอนุเคราะห์เนาะครับ ให้เพิ่นมาซอย ประมาณนี้ครับ
ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาวางแผนลุยกันใหม่
โอเคครับ
นะครับ ว่าสิอยู่บ่นะครับผมเนาะ ว่าจะเอาผ้ายางมากัน แล้วก็เอากระสอบทรายทับหัวทับท้าย
ครับ
ทับหัวทับท้ายเพื่อให้มันน้ำไหลผ่านได้นะครับ เพื่อให้กันน้ำอยู่นะครับผมเนาะ
ก็คือเฮาบ่ได้เฮ็ดสูงขึ้นมาส่ำเก่า แต่ว่า
บ่ครับ
เฮาสิเฮ็ดเป็นทาง
แม่น
ให้น้ำไหลผ่านลงได้ประมาณนั้น
พอได้กันน้ำใส่ให้ได้เกี่ยวข้าวนะครับ
ครับ
อ่ะ ว่ากันไปครับ หนักครับ หนัก หนักนะครับ ทางพุ้นก็ 10 เมตร ทางนี้บ่ต้องถามข่าว เลิกนะครับผม <laughs> สุดยอด อ่ะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวขุนช้างขุนแผนเก่านะครับผมเนาะ เสาร์อาทิตย์นะครับ ถือว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ที่หนักครับ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเนาะ พ้อกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ